ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย วันนี้ ปู่เยี่ยมจะพามาตามเลขสอดแนมแล้วครับผม เลขสอดแนมคือเลขอะไรเลขสอดแนมก็คือเลขสอดรู้สอดเห็นนะครับผม เอาสัก3 งวดนะ6 8 6 7 6 1 8 9 1 9นะฮะ สูตรนี้แม่นยำนะครับผม เรื่องแม่นยำเนี่ยแม่นเอาการ เลข4 ตัวเนี่ย <coughs> ก็ยังชั่วแล้ว แต่ยัง เหงื่อออกชุ่มตัวเย็นสะบัดร้อนสะบัดหนาว ลิ้นปากไม่มีรสจริงๆนะครับผม จืดชืดไม่มีรสนะลิ้นกับปากเนี่ยกับฟันเนี่ย มีอาการสลึมสลือเบอเบอ นึก อะไรไม่ปุ๊บปั๊บนาออกช้า เหนื่อยหอบ เหนื่อยหอบไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะไปได้ นะครับผม พาราเป็นกรรม แล้วก็อะไรอีก ฟ้าทลายโจรเป็นกรรมนะ <laughs> ซัดเข้าไปเลยซัดเข้าไปเลยนะ ไข้ก็ไม่มี แต่เป็นซึมซึมเบอเบอ กับไม่รู้รสแค่นั้นแหละ ไม่น่ากลัว นะฮะ โลกนี้ไม่น่ากลัวไม่น่าแตกตื่นนะครับผม อ่ะมาตามชมเลขสอดแนมกันแล้วครับผม เอาจังหวะที่จะเขียนได้ ก็แล้วกัน ได้ไหมได้ไหมมุมนี้ได้ไหม เดี๋ยวปู่เยี่ยมหามุมมันก่อน ถ้าจะได้เว้ย มุมนี้สวย เอาตัวเลขไหนก่อน768ก่อนนะฮะ867ก่อน จะเขียนให้ดูนะครับผม เดี๋ยวหามุมนั่งดีๆก่อน มุมนั่งจะไม่สวย เอาข้างใส่ก็แล้วกันนะครับผม นี่นะนี่นะ867เขียนชิดทางนี้นะ หลักเกณฑ์นี่แหละตั้ง 7 8 9 0นี่มันจะต้องมาหนึ่งตัวนะฮะ7890เนี่ย มันออก618นี่เห็นไหมมันไล่วิธีละตัวก็แล้วกันมันออก618นี่เห็นไหม เห็น8ไหมนี่อยู่ตรงนี้8นี่ถูกไหมล่ะ มันจะต้องมาหนึ่งตัวนะครับผม ขีดเส้นกั้นไว้7890อ้าว1 2 3 4นี่มันก็จะมาหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผม1 2 3 4นี่ เห็นหนึ่งไหมเห็นหนึ่งไหมนี่มันอยู่ตำแหน่งนี้ขีดเส้นกั้นอีกที1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8ขีดเส้นกั้นตรงนี้นะ ให้มันห้องบนนะมีเลขอยู่6ตัวก็แล้วกัน7 8 1 2 5 6 9 0 3 4 7 8นะ เรารู้ว่าเลขวิ่ง8นะ8จะวิ่ง8จะเป็นตัววิ่งนี่วงกลมมันไว้เลย นี่8จะต้องมา ข้างล่างมี8ไหมมี8จะต้องมา ธรรมชาติ8ตัวนี้มาเนี่ยจะต้องมาคู่กับ6นะฮะ6จะต้องมาตัวหนึ่ง วงกลมมันไว้ นะครับผม8มันมาหน่วย10นะมันไม่มาร้อย เราก็จะได้ตัวเลข8มาหน่วย10นะไม่มาร้อยได้เลข2ทางนะ2ทิศทาง ก็คือ1 6 8เขียนใส่ตรงนี้ก็แล้วกันประกบนะฮะ นี่นะนี่นะ628กับ618นี่ถ้า6มานะฮะ ประกบก็จะได้6 2 8 6 1 8 1 8 6 2 8 6ถ้ามุมนี้ถ้า8กับ3มุมนี้นะฮะก็ได้308 380ประมาณนี้นะฮะ เลขเข้าที่618นะฮะเห็นไหม เข้าตัวนี้ เห็นนะเห็นนะ เรามาดู618จะมาไหมเขียนที่8เหมือนเดิมนั่นแหละ8ชี้มาให้ดูหน่อย8901จะต้องมาหนึ่งตัวนะ8901นี่ มันมาสองตัวเห็นไหม919นี่นี่9ก็เข้า1ก็เข้า8901 2 3 4 5 6 7 8 9ขีดเส้นเสีย เลขที่จะมานะ927 729เนี่ยนะ ประกบ ตรงนี้ตรงนี้นะนี่ ตรงนี้ที่หนึ่ง9มีสองที่นะตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนี้ที่หนึ่งนะฮะ เราต้องดูทั้งสองที่นะเป็นห้องห้อง9ตัวนี้จะมาหา4ตัวนี้นี่ แถวเอาข้างบนก่อนนะ ข้างบนจะได้2 9 7 2 7 9หรือ9 9 7หรือ7 7 9เรามาดูตรงนี้นะฮะ941นะฮะ ได้419นะฮะ นี่นะ419 419ตัวนี้ถ้าแปลง4ตัวนี้เป็น9นะเลขแทนกันก็เป็น919 991 149นะผลออกมาออก991ตัวนี้นะฮะ นี่นะตัวนี้นะ เรามาดูวันนี้991เราก็ตั้งที่หลัก9เหมือนเดิม9012จะต้องมาหนึ่งตัวแล้วครับ9012มาตัวไหนไม่รู้แต่ว่าปู่เยี่ยมเล็งไว้ที่0นะฮะเล็ง0 เรามาตามดูว่าเลขเล็งศูนย์ ศูนย์มีอยู่สองที่เนี่ยศูนย์ที่ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่งนะฮะ เรามาดูว่ามันจะศูนย์ไหน92นะ0กับ8นะฮะกับ3ระวังตัวนี้เลย การประกบคู่นะฮะ ก็จะได้0 308นี่นะนี่นะ308 380หรือว่า808หรือว่า830ประมาณนี้นะ นี่นะนี่นะตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมา250นะ520นะ ประมาณเท่านี้นะครับผม เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมเห็น หมดเวลาพอดี หมดเวลาหมดเวลานะครับผม เราก็จะได้ตัวเลขมาประมาณเท่านี้แหละครับผม308 380 808 830 520 250 260แล้วก็620เห็นไหมเห็นไหมชัดไหม ในงวดวันที่2 พฤษภาคม 2565นะครับผม นำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหา ออกจากแผงลอตเตอรี่ลองดูในชุดเลขสอดแนมนะครับผม อาจจะปังกันไว้ตัดสินกันวันที่2 พฤษภาคม 2565นะครับ หมดเวลาหมดเวลาปู่เยี่ยมอำลาพาจาก หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วอำลากันแค่นี้นะครับผม โชคดีมีสุขนะฮะมีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้กันทุกคนกันแล้วกันนี่นะนี่นะเอาตรงนี้ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ มี08 80 03 20 60 20เนี่ย50เนี่ยพวกกลุ่มนี้แหละ จะกลับเป็น05 06ก็แล้วแต่จะกลับเป็น02ก็แล้วแต่ อำลาครับผมในชุดนี้เลขสอดแนม นะครับผมมาปู่เยี่ยมหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ